พี่น้องฮะ นี่คืออะไรรู้ไหมครับผมนี่ นี่คือกระสุนปืนนะฮะ <laughs> ที่เขามา เฝ้าหมูป่าอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยโอเค ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมก็นี่ครับผมคลิปนี้เรามา ถางหญ้าใน ไร่ครับผมนะนี่ผมในไร่ข้าวนะผมนี่ นี่ไร่ของเพื่อนบ้านนะครับพี่น้องดูอยู่ในนาโอ้โหคือตอนนี้ ผมอยู่ในป่านี่ไร่ไร่ไร่ข้าวโพดนี่ข้าวโพดนี่ก็ข้าวโพดนะฮะอ่า ดูครับผม คือตอนนี้คือเราพ่นยาเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วล่ะแต่มันไอ้นี่ไง มันยังขึ้นมาอยู่นะผมก็เลยต้องมาเก็บตกนะผมอ่า นี่หญ้าแบบเนี้ยเราต้องถางให้หมดนะผม แล้วก็โอ้โหพี่น้องฮะ นี่คืออะไรรู้ไหมครับผมนี่ นี่คือกระสุนปืนนะฮะ <laughs> ที่เขามา เฝ้าหมูป่าอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยโอเค ตอนนี้ก็ เข้ามา นี่ฮะ เออ เนี่ยพี่น้องเคยน่าจะจำได้อยู่นะเมื่อก่อนปีที่แล้วที่ผมอยู่ที่นี่แล้วก็ ขนอะไรนะ ขนเนี่ยขนข้าวเนี่ยขึ้นดอยนู่นอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวปีนี้ก็จะได้ขนอีกแล้วนะฮะพี่น้องอันนี้ครับผม นี่ฮะ นี่ คือบอกเลยว่าใหญ่มากเลยนะพี่น้อง ยังยังไม่หมดนะ ถ้าข้าวมันเริ่มออกมาแล้วแบบเนี้ย เราจะต้อง มาเฝ้านกนะแล้วเราก็ต้องจุดประทัดนะผมไล่ไม่ให้นกมากินแบบนี้ผมคือบอกเลยว่ากว่าจะได้ข้าวกินแต่ละเม็ดนี่ยากลำบากนะดูนี่ขนาดพ่นยาแล้วนะ คือเต็มไปหมดเลยอ่ะพี่น้องคือใหญ่มากเลยนะฮะ บอกเลยใหญ่นะผม อันนี้แค่ฝั่งนี้ยังไม่หมดนะ มีฝั่งนู้นอ่ะ เออดูครับผม แล้วผมก็จะกินลงมาจากตรงนี้ไงฮะใครเคยได้ดูคลิปบ้างเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะเดี๋ยวผมไปขอดาวน์โหลดก่อนนี่ประมาณเนี้ยเนี่ยผมก็ขับลำบาก คือลำบากมากเลยนะ นี่ นี่บนดอยครับผมอันนี้คือในป่าหมดเลยนะ ในป่าครับผมไม่มีใครมารบกวนอะไรเลย เป็นไง โอ้ นี่ถางหญ้าครับผมนี่ ซิง Channel อะไรนะกับแม่ครับผมกำลังถางหญ้าอยู่ ตอนนี้ผมก็รีวิว <laughs> โอเค นี่ไงดูครับผม กระท่อม กระท่อมว่ะกระท่อมหรือเปล่า นี่ ฝั่งนี้ยังมีนะ ยังไม่หมดนะฮะ ฝั่งนู้นอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะ ไปดู นี่ นี่คือเส้นทาง ที่เรากำลัง จะไปอีกฝั่งหนึ่งนะ แต่ จุดนี้มันชันเกินไงก็เลยไม่ค่อย ไม่ ไม่ได้ลุยครับผม อ่ะ โอ้ เหนื่อย ตอนนี้พ่อกำลังพ่นยาอยู่ พ่นยาด้วยแบบว่าแบกแบกเองอ่ะ นี่ รถเครื่องครับผมไปได้แค่เนี้ย เป็นไง พอขับไปต่อไม่ไหวแล้วเออ นี่ผมโอ้คือตังเลยอะนะ นี่ โอ้โหพี่น้อง จะมาห้าขอแรงๆหน่อยดิ <laughs> นี่ฝั่งนี้ผมได้เดินออกมาแล้วนะ นี่ผมอันนี้ใช่หมดเลย เออนี่ไง เฮ้ยเจอกล้วยด่างอีกแล้ว ใช่ไหม ไม่ด่างใช่ไหมเดี๋ยวทุบอีก เนี่ยฝั่งนี้ผม เอาฝั่งข้างล่างนี่ก็ใช่นะ ฝั่งนู้นเนี่ยเนี่ยคือสวยงามมากเลย สีเขียวนี่พ่อพ่นยานู้นอยู่ นี่ไง เดี๋ยวถ้าหมดนะ น้ำหมดใช่ไหม ก็ต้องกลับมาที่ ที่อะไรนะ ที่กระท่อมอ่ะแล้วก็ เอาน้ำผสมยาแล้วก็มาเริ่มต้น เป่าเป่าเป่าพ่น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  พ่นให้หมดเลย เนี่ยช่วงเนี้ย เออ นี่ เคลื่อนไปไม่ได้แล้ว นี่ไง โอเค เดี๋ยวเราเดินกลับ โอ้ บนดอยครับผมเป็นไงโอ้โหน่าอยู่ไหม ทำกิน ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดข้าวโพดนี้สำหรับปลูกขายนะฮะส่วนข้าวนี้ก็คือเราปลูกแล้วก็แบบว่า กินเองไง เออ โอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวเราไปถอนหญ้ากันก่อนหญ้านี่บอกเลยว่าโอ้ เมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย คือมันเยอะมากเลยอะครับ นี่ไง กี่ไร่วะเนี่ย อันนี้ผม ตอนที่ไปขึ้นเกษตรนี่ได้จับ จี พี เอส ดูแล้ว สิบไร่ครับผม นี่สิบไร่นะ สิบไร่ ตรงจุดนู้นจะมีน้ำตกอยู่นะ จริงๆจุดนี้มันต้องมีน้ำไหลลงมาใช่ไหม เอาไว้นี่แล้วกัน ผสมผสองเขามาล่าหมูป่ากันนี่ สิบไร่ยวมยาวขามาแล้วมาหมูเท้าก็ นี่ยังไม่ได้ถองสักคนเลยนะพี่น้องคือปกติโอ้โหไร่คนอื่นนี่สี่สิบห้าสิบคนเลยนะ แต่ว่าเขามาถองแบบเนี้ย ยี่สิบคน สิบไร่ครับผมนี่ ถ้าไหนที่ถองเสร็จเราก็ทิ้งไว้แบบนี้มันตายแบบนี้แหละ นี่ไง เนี่ยถอนแบบนี้ผมโห นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปนี่ก่อนนะ ห้านาทีผ่านไปแล้วพี่น้องนี่บรรยากาศบนดอยโอ้ เออ เนี่ยผมนี่ไงพ่อมาอะไรก็มาสาดน้ำที่นี่น้ำจากน้ำฝนนะฮะลงมา แล้วก็เป็นไงเป็นไงเนี่ยผมอยู่กับน้องชายครับผมตีชนะวันนี้ทั้งวันเป็นไง
บ้านบนดอย
ทานทานทั้งวันเป็นไงบ้าง
ไม่ไหว
ไหวไหมเมื่อเช้าฝนตกมาด้วยใช่ไหมโห อันนี้อะไรเนี่ยขนมอะไรเนี่ยโอ้ มีขนมเอาขนมมากินด้วยนี่เทลลี่ครับผม นี่เป็นไงทั้งวันแสงแดดมาระหว่างฝนตกกับฝนแบบแสงแดดออกนี่อะไรดีกว่า
ฝนตกอ่ะ
ฝนตกดีกว่านะพี่น้องมันเย็นชุ่มฉ่ำอย่างเงี้ยดูดิตอนนี้ก็ยังมีลมพัดไปแบบว่าดูดู นี่ ดูดิ คือลมจากธรรมชาตินี่บอกเลยว่าโคตรเย็นเลยอะครับพี่น้องดูฮะ นี่ นี่ทางฝั่งนู้นก็ยังมีนะ คือเดินไม่หมดอะครับคือเออถ้ามีโดรนสักหน่อยแล้วขึ้นไปแบบนี้น่าจะ สวยอยู่เนาะเออ แต่การซื้อโดรนแล้วก็มารีวิวอะไรต่างๆแบบนี้เออเราต้องมีความรู้หน่อยนะ ไม่ใช่เดินมั่วใช่ไหม เนี่ยหญ้าเต็มไปหมดเลยเนี่ย อันนี้คือเราถอนตอน ตอนนี้แล้วก็ก่อนที่จะเกี่ยวข้าวออกมาแล้วก็ต้องถอนอีกรอบหนึ่งนะฮะ คือปีนี้บอกเลยว่าหญ้าขึ้นเยอะมากเลยนะ ครับผมและตอนนี้ผมอยู่กลางภูเขานะฮะพี่น้องคือผมได้ขึ้นมานี่ไงตอนที่ถ่ายคลิปอะไรนะถอนหญ้าครับผมถอนหญ้านะ แล้วก็นี่ครับผมตอนนี้คือ อันนี้คือสวนข้าวโพดที่ผมได้อยู่ฝั่ง ไร่นะแล้วก็ชี้ขึ้นมาฝั่งนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมว่านี่ไง พี่น้องครับนี่ครับผมนี่คือข้าว ข้าวที่ผมไปถางหญ้านู่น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 แบบนี้เลยเนี่ยแบบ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 เนี้ยเออนะคือมันสิบไร่เลยนะพี่น้องคือมันใหญ่มากเลยนะ นี่ครับผมอ่ะนี่ก็ของเพื่อนบ้านต่างๆนี่ครับผม นี่อยู่กลางป่าเลยนะฮะนี่ครับผม อ่ะดูดีๆนี่ครับผม ประมาณเนี้ยเนี่ยผมนี่คือผมให้ดูผ่านมุมสูงนะฮะเมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งนี่ไงกระท่อมอะไรเนี่ยนี่ สวนสับปะรดแล้วก็ไปนู่นเลยอ่ะเออนู่นอ่ะนู่นนู่นนู่นทางนู่นเลยเนี่ยตรงเนี้ย คือมันใหญ่จริงนะพี่น้องเออนี่ก็สวนข้าวโพดนะฮะนี่ผมอ่ะ โอเค นี่นะ เออประมาณเนี้ย เป็นไง เยอะไหมแล้วนี่ก็คือเส้นทางนะผมที่ ไปต่างๆนานานะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงตอนที่แบบว่ายังไงข้าวมันเริ่มออกมาแล้วก็ต้องมา จุดประทัดไล่นกไม่ให้มากินแบบนี้กันนะผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็พารีวิวมาอัปเดตเฉยๆนะ <laughs> โอเคประมาณนี้ผม ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ